เอาลงบน
อ๋อ
โอ้ย ดีดดิ้น
พี่จิ๊บขี้หนาวเร็ว
เฉย กล้องแคบมากล้องแคบต้องมา
ๆ ลืมไป
นี่เห็นไหมนี่นี่
หนาวอ่ะพี่ลงโทษหลัง
น้ำแข็งนี่หยดติ๋งติ๋ง
พี่ เก็บไว้ลงโทษหลังจากจบรายการได้ไหม
ไม่เอาทำเลยหันหลังมา
กลัวกลัวหนาวหลังอ่ะ
หันหลังมา
เอาทิชชู่มาเอาทิชชู่มาให้น้องก่อนเตรียมเตรียมเช็ด
หันหลังมา เฮ้ยหันต้องหันให้คนดูเห็นดิ
เอา
หันหันอีกนิดหันอีกนิด
หันยังไง
เออเออเออนี่ นี่นี่ครับน้ำแข็งนะครับ หย่อนลงไปก่อน
โอ๊ย
เอ้ยยัง
ยัง
โอ้โห
พี่จิ๊บขี้หนาวอ่ะ
นี่ก็ นี่ก็อ่อนไหวเหลือเกิน
จิ๊บขี้หนาวจริงๆเอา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 ลงตรงไหนเอาลงตรงไหนหมายถึง
เฮ้ยน้องหนาวจริง
นี่นี่เอาลงข้างบนเอาลงข้างบนเอาลงข้างบน
ดึงขึ้นข้างบนเหรอ อ๋อ
โอ้ย ดีดดิ้น
พี่จิ๊บขี้หนาวเร็วๆอ๋อ้
เฉย โอ ย
มันหนาวจริงๆ
นี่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 เรียบร้อย
แล้วมาจะดึง เร็วๆโอ๊ย
นี่ไง ค่อยๆดึงเอ้ย
เออหนาวอ่ะ
เฮ้ยอย่าเอาหน้าลงดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้นอ่ะได้มาละมาละมาละ เอาไม่ออกอ่าโอเคเรียบร้อย
อันนี้มันคือการแสดงหรือมันคือเรื่องจริงวะเนี่ย
ขนลุกหมดแล้วดูดิเรื่องจริงไหม
เออดูเลยคนรู้หมด
เรียบร้อย
ขนลุก
โอ้ย
ขาแขนลุกหมดเลยเนี่ย
ตาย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 
เปียกหมดเลยอะเอาไปเช็ดลูกเอาไปเช็ดอ่ะ
อืม อ่า
ได้ไหมเนี่ย
แล้วก็เอามากินอ่า
หอมไหมหอมไหม
อ่าลองดู
บ้า บ้าบอ
อ่า
บ้าเก็บไว้ก่อน
พรุ่งนี้น้องก็
อ่ะจอดับอ๋อ
ไปแน่
จอดำเลยอ่ะ
ปอดปอดบวมแน่เลยอ่ะ
น้ำแข็งซื้อมาน้อย
จอดับห้ามผวนนะ
ไหนๆจะลงโทษจะลงโทษก็เนี่ยลดลดโลกร้อนเอาอันเดิมนี่แหละ
ใคร
เนี่ยลงโทษพี่เชไง
ใครต่อ
เอาละ
เออ ใส่ตรงข้างหน้าเออพี่ไม่ต้องข้างหลังใส่ข้างหน้าเลย
ไม่ก็จะจะเอาจะเอา
แค่จับก็ขนลุกแล้ว
เออโอ้ย
ไมค์ออกอยู่นี่ไง
เหมือนไม่รู้เขาเรียกว่าลงโทษหรือแบบว่าอะไรนะเหมือนแบบ
ไอ้เฮ้ยไม่โดนอะไรวะ
ทำไมพี่ไม่โดนเสื้อจิ๊บมันรัดไง
เออใช่
พี่ไม่โดนเหรอ
ก็โดนอยู่นิดนึงแต่มันไม่โดนเยอะ เพราะเสื้อมันหลวมไงเสื้อมันหลวมเฮ้ย
ปึ๊บเออ เฮ้ย
พอลูกพอลูก
เฮ้ยใจเย็นก่อน
เอา เอามา
Action แน่ อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ช่อง YouTube The Red War Show ด้วยนะคะ ห้ามลืมนะ กดด้วย นี่